วันนี้ที่บ้านหนองไร่ ตำบลทุ่งหลวง อำเภอปากท่อ จังหวัดราชบุรี บรรยากาศดูคึกคัก ป้ายประกาศบอกว่ากำลังมีพิธีเปิดโครงการนำร่องการศึกษา การพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรอย่างเป็นทางการ โดยมีอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเป็นประธาน ผู้คนจากหลายฝ่ายได้แก่ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และหน่วยงานในท้องถิ่น ต่างมาร่วมแสดงความยินดีกับเกษตรกรบ้านหนองไร่ในพิธีเปิดโครงการอย่างเป็นทางการ เป็นแห่งแรกของ สิบสอง พื้นที่ปฏิบัติการนำร่อง
วัตถุประสงค์ของโครงการนะครับ เพื่อจัดหาน้ำบาดาล ให้กับพื้นที่เกษตรกรรม ที่อยู่นอกเขตชลประทาน ได้มีน้ำใช้ตลอดปี ข้อที่สองครับ เพื่อประเมินศักยภาพของน้ำบาดาล ในพื้นที่ นำขึ้นมาใช้เพื่อการเกษตร ข้อที่สามครับ เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมจากชุมชนท้องถิ่น ในการบริหารจัดการน้ำบาดาล เป้าหมายของโครงการนะครับ หนึ่งแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรในพื้นที่เป้าหมาย สอง การรวมกลุ่มของเกษตรกรที่เข้มแข็ง ในการใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตร สาม มีรูปแบบการจัดการน้ำเพื่อการเกษตรที่ยั่งยืน
บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผม ขอเปิดงานโครงการนำร่อง การศึกษาการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรณ บัดนี้เป็นต้นไปขอบคุณครับ
กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้ริเริ่มให้ดำเนินการศึกษา และพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการ ระบบน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร โดยกระบวนการมีส่วนร่วมกับชุมชน และหน่วยงานในท้องถิ่น ในรูปแบบปฏิบัติการนำร่อง ในพื้นที่สำนักงานทรัพยากรน้ำบาดาล เขตละหนึ่งแห่ง รวม สิบสอง แห่งทั่วประเทศ ได้แก่ จังหวัดเชียงราย พิษณุโลก สุพรรณบุรี ราชบุรีปราจีนบุรี สระแก้ว บุรีรัมย์ ยโสธร ขอนแก่น อุดรธานี สุราษฎร์ธานี และสตูล เริ่มดำเนินการตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พื้นที่เป้าหมายเหล่านี้เป็นพื้นที่นอกเขตชลประทาน และเกษตรกรมีความต้องการน้ำเพื่อช่วยให้เกษตรกรสามารถทำการเกษตรได้ตลอดปี และลดผลผลิตเสียหายจากการขาดน้ำ วัตถุประสงค์สำคัญของโครงการคือ หนึ่ง เพื่อศึกษารูปแบบการบริหารจัดการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรให้เกิดความคุ้มค่าและใช้ประโยชน์อย่างยั่งยืน สอง เพื่อเสริมสร้างและพัฒนาต้นแบบการมีส่วนร่วมของเกษตรกรและท้องถิ่นในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร ในขั้นตอนประเมินชุมชนเพื่อคัดเลือกพื้นที่สำหรับดำเนินโครงการนำร่อง กรมทรัพยากรน้ำบาดาลพบว่าเกษตรกรใน สิบสอง พื้นที่เป้าหมาย แม้ทำการปลูกพืชต่างชนิด อยู่ต่างระบบนิเวศ และได้เคยพยายามหาแหล่งน้ำสำหรับการเกษตรด้วยตนเองมาก่อน แต่เกษตรกรในทุกพื้นที่ต่างระบุว่ายังประสบปัญหาขาดน้ำเพื่อการเกษตร และคาดหวังว่ากรมทรัพยากรน้ำบาดาลจะสามารถพัฒนาระบบน้ำบาดาลที่มีคุณภาพ และมีความมั่นคงมากกว่าให้ได้
ชาวบ้านเนี่ยเราก็เจาะน้ำบาดาลขนาดเล็กทำให้เราไม่เพียงพอต่อการทำการเกษตรนะคะ ก็เลยคิดกันว่าต้องหา ส่วนงานที่เกี่ยวข้องก็ได้ ขอความอนุเคราะห์ไปที่กรมทรัพยากรน้ำบาดาลมาช่วยขุดเจาะแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่ให้เพื่อที่เราจะได้มี การทำการเกษตรได้ตลอดทั้งปีนะคะ เพราะว่าพื้นที่ของเราเนี่ยผลิต แคนตาลูปเป็นพื้นที่เป็นพืชเศรษฐกิจ ค่ะเราก็เลยต้องหาพื้นที่หาแหล่งน้ำที่จะมีให้เราทำการเกษตรได้ต่อเนื่อง ค่ะเพื่อให้อาชีพของเราได้มั่นคงแล้วก็มีรายได้ที่ดีขึ้น นะคะตลอดทั้งปีนะคะโดยไม่ต้องไปทำงานนอกพื้นที่
แล้วก็พอมีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเข้ามาก็คือเราลดต้นทุนลงหลายนะครับ หลายก็คือว่าหนึ่งการใช้น้ำนี่ก็ใช้ไฟนี่เราก็ ลดต้นทุนแล้วแล้วก็ เกษตรกรยังมาปลูกพืช เพิ่มเติมได้อีกหลังจากปลูกผัก เพราะว่าต้นทุนน้ำเรามัน น้อยนะครับ แต่ก่อนเราใช้น้ำมัน แต่ว่าซุมื้อนี้เราใช้ไฟฟ้าแล้วมันก็บ่บ่แพง เกษตรกรก็หันกลับมาปลูกพืชเสริมต่อ ในที่ดินแปลงเก่าบ่ให้ที่ดินเราว่างเปล่าขึ้นแล้วก็มีรายได้เพิ่มขึ้น ในการลดต้นทุนคือว่าการใช้ปุ๋ยหมักใช้หยังนี่แหละครับ
การขุดเจาะบ่อน้ำบาดาลและก่อสร้างระบบส่งน้ำสายหลักสู่แปลงเกษตรพร้อมวางระบบไฟฟ้าเป็นกิจกรรมแรกเริ่มของโครงการในความรับผิดชอบของกรมทรัพยากรน้ำบาดาลโดยมีผู้นำในแต่ละพื้นที่ช่วยดูแลให้คำแนะนำและประสานเกษตรกรเจ้าของที่ดินเรื่องการกำหนดจุดที่ตั้งองค์ประกอบต่างๆของระบบ ในส่วนงานพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการน้ำบาดาลแบบมีส่วนร่วม กรมทรัพยากรน้ำบาดาลได้มอบให้สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยขอนแก่นจัดคณะที่ปรึกษาที่ประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆจากมหาวิทยาลัยและหน่วยงานภาคีในแต่ละภูมิภาคร่วมเป็นคณะทำงาน แนวคิดสำคัญที่คณะที่ปรึกษาใช้ในการกำหนดแผนงานและวิธีการดำเนินงานคือการแปลแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงแนวคิดการดำเนินงานแบบมีส่วนร่วมและการพัฒนาอย่างยั่งยืนสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม เพื่อให้ชุมชนรู้จักโครงการและโครงการรู้จักชุมชนซึ่งเป็นพื้นฐานความร่วมมือตั้งแต่ต้นโครงการจึงได้จัดประชุมชี้แจงวัตถุประสงค์และแผนงานโครงการให้ชุมชนแต่ละพื้นที่ได้รับรู้พร้อมกันนั้นคณะทำงานของโครงการก็ได้ทำการศึกษาชุมชนพื้นที่เป้าหมายเพื่อเป็นข้อมูลสำหรับออกแบบหลักสูตรฝึกอบรมและกระบวนการดำเนินงานระยะต่อไปให้สอดคล้องกับสภาพปัญหาและศักยภาพของแต่ละพื้นที่รวมทั้งไว้ใช้เป็นข้อมูลเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงก่อนหลังการพัฒนาโครงการต่อไป ในการเสริมสร้างความรู้เกี่ยวกับระบบน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรและการทำงานในรูปกลุ่มผู้ใช้น้ำโครงการได้จัดกิจกรรมฝึกอบรมและศึกษาดูงานให้กับเกษตรกรและผู้แทนหน่วยงานในท้องถิ่น มีเนื้อหาที่ครอบคลุมสามเรื่องสำคัญได้แก่ความรู้เกี่ยวกับธรรมชาติน้ำบาดาลและการบริหารจัดการระบบน้ำบาดาลโดยกลุ่มผู้ใช้น้ำ ความหมายและวิธีประเมินความคุ้มค่าในการใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตร และรูปแบบการเกษตรที่สอดคล้องกับสภาพพื้นที่การผลิตสารชีวภาพเพื่อลดต้นทุนการผลิตและปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมและสุขภาพ ผลการฝึกอบรมและศึกษาดูงานในเรื่องต่างๆพบว่านอกจากช่วยเสริมสร้างความรู้ที่จำเป็นและสร้างความรู้จักคุ้นเคยระหว่างคณะทำงานโครงการกับชุมชนท้องถิ่นแล้ว ยังทำให้เกิดแรงบันดาลใจในเกษตรกรหลายรายที่จะลงมือทดลองใช้เทคนิคที่ได้เรียนรู้เพื่อปรับปรุงการทำการเกษตรของตนเองเช่นการทำนาโยนการผลิตและใช้สารชีวภาพซึ่งสอดคล้องกับนโยบายและแผนงานของสำนักงานการเกษตรในพื้นที่เป้าหมาย
ไปดูงานมาก็มาทำ เรื่อง ข้าวโยนนะครับข้าวโยนแล้วก็มามาเพาะ
ข้าวโยนค่ะ
ขั้นแรกก็มาเพาะข้าวก่อนแล้วก็ไปโยนในนา
ค่ะ
ขั้นแรกก็ทำของของตัวเองก่อนทำตัวเองก่อนตอนนี้ก็เริ่ม เริ่มรับจ้างนะครับเริ่มรับจ้างเพาะครับ
รับจ้างอ๋อมีอาชีพ เพิ่มเติมขึ้นคือรับจ้าง
ครับ รับจ้างแล้วก็เอาไปโยนของ
โยน
ของชาวบ้านที่ว่าเขาไม่มีไม่มีทุนที่จะไปซื้อแผงครับ
ไม่มีถาด
ไม่มีถาด
ค่ะ
ก็รับโยนด้วยนะครับไร่แล้วก็ประมาณทั้งเพาะด้วยโยนด้วยไร่ก็เก้าร้อยถึงถึงพันนึง
หนึ่งพันบาท
ครับ
ก็มีอาชีพพิเศษเนาะได้ได้รายได้พิเศษ
แล้ว อาชีพพิเศษครับตอนนี้ก็มีงานมีงานทำตลอดนะครับ
ค่ะ
มีข้อสังเกตว่าการเปลี่ยนพฤติกรรมการผลิตดังกล่าวได้เกิดขึ้นทันที แม้การก่อสร้างระบบน้ำบาดาลยังไม่แล้วเสร็จ และเป็นการเปลี่ยนแปลงทั้งในและนอกพื้นที่เป้าหมายของโครงการ
ค่ะ หลังจากที่ไปศึกษาดูงานที่ วัดโบสถ์ ก็ไปเห็นไอเดียว่าการทำนาจะให้ลดต้นทุน และเพิ่มผลผลิต จากที่เราเคยใช้ปุ๋ย ยี่สิบ ลูกหรือ สิบ ลูกต่อครั้ง แต่แต่ปีรุ่นหนึ่งเราจะใส่ประมาณ สองครั้งนะคะ ก็เราก็จะลดลงไปจากเราเคยหว่าน สิบ ลูกต่อครั้ง เราก็จะเหลืออยู่สัก เจ็ด ลูก แล้วก็เมล็ดพันธุ์ที่เราเพาะก็จะลดลงไปด้วย จากที่เราหว่านเราอาจจะแบบหว่านกันเองนะคะแบบเคยแน่นๆอะไรอย่างเงี้ย ก็จะสามถังต่อไร่ อันนี้เราก็ลดลงไปแล้ว แต่ว่าเรายังติดนิสัยคือ <laughs> ยังชอบแน่นๆอยู่ ก็จะประมาณ ยี่สิบ กิโลต่อไร่ แต่จากการที่เราดูแลมันก็ง่ายขึ้นนะคะ จากหญ้ายาคุมเราก็ไม่ต้องได้ฉีด
กิจกรรมสำคัญที่เป็นหัวใจของการบริหารจัดการโครงการให้เกิดการใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่าและยั่งยืน คือการได้จัดตั้งกลุ่มผู้ใช้น้ำ การเลือกตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการกลุ่มผู้ใช้น้ำ และการร่างกฎระเบียบข้อตกลง โดยกระบวนการมีส่วนร่วมของสมาชิก ทำให้เกิดกลไกในการดูแลจัดการระบบที่สอดคล้องกับสภาพพื้นที่ และพื้นฐานทางสังคมและวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่นโดยมีที่ปรึกษาซึ่งประกอบด้วย ปราชญ์เกษตร กำนัน และผู้ทรงคุณวุฒิ ผู้แทนหน่วยงานในท้องถิ่นได้แก่ เกษตรตำบล องค์การบริหารส่วนท้องถิ่น และครู
การรวมกลุ่มกัน หมายถึงการบริหาร การใช้น้ำ ให้มาถูกต้องและถูกวิธี คือกลุ่มหนึ่งก็ไม่เกินสิบสองคน สิบสองคนนี้ต้องบริหารเวลา ของกันและกันให้ถูก ในเมื่อเราบริหารเวลากันถูกเสร็จแล้ว แต่ละกลุ่มเราก็จะให้มันเหมือนเหมือนกันทุกกลุ่มการบริหารเวลา เพราะพืชบางตัวมันจะใช้รดน้ำไม่เหมือนกัน อย่างพวกแตงรดน้ำตอนเที่ยงไม่ได้ แตงต้องรดน้ำตอนเช้า เพราะหนึ่งน้ำอันนั้นมันจะไป ล้างชนิดของลาน้ำค้างเขาเรียกว่าเป็นกฎกติกาหรือการตั้งกลุ่มย่อย เพราะที่นี่มันมีกลุ่มย่อยอยู่แปดกลุ่ม การบริหารกลุ่มเนี้ย มีปัญหาเราก็จะเอาคณะกรรมการกลุ่มอื่นไปช่วยกันแก้ปัญหาของจุดนั้น นะกิจกรรมที่ส่วนร่วมนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกลุ่มไหนมีปัญหาเราก็จะเฮลโลไปช่วยกัน ไปช่วยกลุ่มนั้น จนกว่าทั้งแปดกลุ่มนั้นไม่มีปัญหา มีความรักและก็ความสามัคคีกัน เราพูดอะไร เราต้องเคารพ กฎกติกาแล้วก็เคารพความคิดเห็นของกันและกัน เคารพสิทธิซึ่งกันและกันแล้วกลุ่มเรายั่งยืนถ้าคนเราถ้าไม่เคารพกันมันก็อยู่ไม่ได้ กลุ่มนะ จะไปเองนะ ไปไม่ได้ ต้องมีหน่วยงาน เข้ามาช่วยเหลือ หน่วยงานช่วยเหลือในที่นี้หมายถึงกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ผมจะเป็นการระดมทุนตั้งกองทุนเอาไว้เพื่อซ่อมเกี่ยวกับพวกระบบ submerse ระบบการวางท่อผมจะไประดมทุนกันเขาเรียกบริจาคเป็นกองทุนกันผมจะตั้งของผมคือคณะกรรมการบริหารผมสิบห้าคนต้องมีหน้าที่ทำทุกคนไม่ใช่ตั้งไว้ลอยๆต้องมีหน้าที่กันทุกคน
ในการสนับสนุนให้เกิดการใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรอย่างคุ้มค่าและต่อเนื่อง สำนักงานเกษตรอำเภอเป็นหนึ่งในหน่วยงานในท้องถิ่นที่มีบทบาทสำคัญ
ก็ได้เกี่ยวกับเรื่องกลุ่มเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับตัวบุคคลนะฮะก็สร้างจิตสำนึกให้คนกลุ่มผู้ใช้น้ำเนี่ยฮะตัวนี้นะฮะ ที่ให้มันรักในกลุ่มแล้วก็รักในอีกน้อยก็ขอให้รักในชีวิตของตัวเองนะการใช้สารเคมีตัวนี้คือตัวหลักสำคัญนะ แล้วก็ขอให้สร้างความเอ่อเอ่อความเชื่อมั่นนะฮะต่อไปนะฮะเหมือนกับที่ผมได้กล่าวไว้เมื่อกี้นะครับเกี่ยวกับถ้าหากเกิดมีอุบัติเหตุขึ้นมาปั๊บน้ำฝนไม่ตกมาน้ำไม่มีมานะฮะแล้วก็ในกลุ่มของเรานี่สำรองน้ำได้นะฮะ สำรองน้ำเข้ามาใช้ได้นะฮะ เราจะมีโอกาสเหนือกว่าที่อื่นนะฮะ แต่ตอนนี้นะครับมีความที่ประโยชน์ของของไอโครงการตัวนี้นะครับที่ว่าเห็นว่า มันทำมาแล้วก็เกษตรกรได้ประโยชน์จริงๆนะฮะ
บัดนี้ โครงการนำร่องการศึกษาการพัฒนาน้ำบาดาลเพื่อการเกษตร ได้ผ่านการดำเนินงานมาเกือบสองปี ทำให้เกิดรูปแบบและกลไกการพัฒนาและบริหารจัดการน้ำบาดาลเพื่อการเกษตรขึ้นแล้วใน สิบสอง พื้นที่ อย่างไรก็ตาม กลุ่มผู้ใช้น้ำบาดาลเพื่อการเกษตรเหล่านี้ ยังเป็นกลไกที่เพิ่งจัดตั้งขึ้นใหม่ การติดตามสนับสนุนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะในระยะเริ่มแรก จึงเป็นความจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อดูแลและสนับสนุนให้ความตั้งใจจริงของคณะกรรมการ และสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำในทุกพื้นที่ เกิดผลจริงในทางปฏิบัติ คือการใช้ประโยชน์โครงการอย่างคุ้มค่า และขับเคลื่อนสู่การเป็นต้นแบบสำหรับการขยายผลได้อย่างเข้มแข็งต่อไป